จะ확อ히짧게주셨ใ아니ก치จุจนอ,อันนี้สันเชียวนะนิ้วไม่ลั่นแล้วเมื่อกี้ที่ผ่านมานิ้วลั่นตลอดเลยอันนี้นิ้วปกติคนระับะามิสเตอท ันดูหายหายไปนิดนึงนะครับเฮ้ยเนชตื่นอนี้เอมช่ยเสอจนก็เมื่อกี้หยุดเพราะว่ามันไม่ใช่พาร์ทหน่วค่ะอ๋อเโดมิโนเออมันเป็นโดมิโนอไรอ๋ออ๋ออ๋อมันเป็นท่าที่ต้องแบบทีละคนอ๋อไม่ได้บมช่วยเสือก็เลยหยุดอย่างเงี้ยค่ะอมช่วยเราใชชิกงอันาสพอหยุดก็เลยลืมเลยจิงจังจิงเรออ๋อดีถือว่าผ่านไหมครับ ผ่านไปเพราะว่าแพ้ไปแล okay. ้วเพลงหนึ่งเมื่อกี้ไม่เป็นไรละโอเคค่ะเพลงต่อไป